สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่องใหม่ ช่วงนี้หันไปทางไหนก็เจอแต่ซีรีส์แนวโรแมนติกตลกสายฮาและซีรีส์แนว feel good ช่วงนี้แนว feel good ที่ไอชอบที่สุดนะคะจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่อง 25 21 ชื่อไทยก็คือ 25 21 คลิปนี้เราเลยจะมาสปอย guideline ให้กับคนที่ยังไม่เริ่มดู หรือยังลังเลว่าจะดูหรือไม่ดูดี แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่ตกหลุมรักซีรีส์แนวตระกูลรีพายอันนี้รับประกันเลยว่าต้องชอบแน่ๆ เพราะซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะใช้วิธีการเล่าย้อนไปในอดีต และมีการให้เราได้คาดเดาบทสรุปของพระนางว่าทั้งคู่จะได้ลงเอยกันไหม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ไปฟังเรื่องย่อกันเลยค่ะ เรื่องนี้นางเอกคือคิมแทริรับบทเป็นนาฮีโด คาแรคเตอร์ในเรื่องนะคะเป็นเด็กสาวม.ปลายที่สดใสมองโลกในแง่ดี มีความแก่นๆแสบๆ สิ่งเดียวในชีวิตที่เธอมุ่งมั่นและรักที่สุดคือกีฬาฟันดาบ ด้านพระเอกคือ namjoohyuk รับบทเป็นแพ็กอีจิน เด็กหนุ่มวัย 20 ต้นๆ ที่ครอบครัวถูกฟ้องล้มละลายเพราะวิกฤต IMF ความจนพลาดความฝันการเข้ามหาวิทยาลัย และความฝันที่อยากจะไปทำงานที่นาซา คาแรคเตอร์ของแพ็กอีจินนะคะ เป็นคนที่หล่อฉลาด เรียนเก่ง มุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เปิดเรื่องมายุคปัจจุบันนาฮีโดนางเอกในวัย 40 ต้นๆ พาลูกสาวมาส่งที่งานประกวดบัลเล่ต์ระหว่างที่รอลูกสาวแข่งขัน เธอก็รออยู่ด้านนอก ขณะที่ลูกสาวของนางเอกกำลังจะขึ้นแสดง เธอก็เกิดประหม่าเมื่อเห็นผู้เข้าแข่งขันก่อนหน้าแสดงดี เธอจึงวิ่งออกมาโดยที่ไม่ได้ลงแข่ง ลูกสาวของนางเอกบอกกับนางเอกว่าจะเลิกเล่นบัลเล่ต์ไม่ว่านางเอกจะพูดเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ได้ผล ระหว่างที่ลูกสาวของเธอนะคะพักการเล่นบัลเล่ต์นางเอกเลยพาลูกสาวไปอยู่กับยาย ซึ่งก็คือแม่ของนางเอกนั่นแหละค่ะ พอลูกสาวนางเอกมาที่บ้านเก่าของนางเอก เธอก็พักที่ห้องของแม่ตัวเอง แล้วก็ไปเจอสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่นางเอกได้เขียนไว้เมื่อครั้งที่ตัวเองยังเป็นวัยรุ่น เมื่อลูกสาวของนางเอกเริ่มอ่านบันทึกนั้น เรื่องราวก็ถูกย้อนไปในปี 1998 ในปี 1998 นาฮีโดนางเอกในวัย 18 ปี ที่กำลังอยู่ในห้องเรียน ก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ เธอจึงรีบวิ่งไปในที่แห่งหนึ่งด้วยความตื่นเต้น เธอรีบวิ่งมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และมาหยุดอยู่ที่หน้าต่างโรงยิมของนักกีฬาฟันดาบ นางเอกแอบมองเด็กสาวอายุรุ่นเดียวกันที่อยู่ในโรงยิม เด็กสาวคนนั้นกำลังซ้อมฟันดาบอยู่ เธอคือโกยูริม นักกีฬาฟันดาบทีมชาติที่เพิ่งคว้าเหรียญทองมาได้ นางเอกมองโกยูริมด้วยสายตาของความนับถือ ความชื่นชอบ และอยากจะติดทีมชาติให้ได้ นางเอกมักจะมาที่โรงเรียนของโกยูริม และแอบดูโกยูริมซ้อมในทุกๆวันเสาร์ แต่แล้วนางเอกก็เหมือนฝันสลายเมื่อชมรมฟันดาบของนางเอกกำลังจะถูกยุบเพราะวิกฤต IMF ทำให้โรงเรียนไม่มีงบให้กับชมรมฟันดาบ นางเอกถามโค้ชว่าแล้วชมรมฟันดาบที่โรงเรียนโกยูริมถูกยุบไหม โค้ชตอบไปว่าที่นั่นจะยุบทำไมก็ที่นั่นน่ะมีโกยูริม นางเอกเสียใจหนักมาก เธอต่อว่าว่าทำไมต้องมาพรากความฝันของเธอด้วย โค้ชก็บอกกับเธอว่ายุคสมัยต่างหากเป็นคนพรากความฝันของเธอไป วันต่อมาก่อนไปโรงเรียน นางเอกขอร้องให้แม่ของเธอเนี่ยย้ายเธอไปอยู่โรงเรียนที่โกยูริมอยู่ แต่แม่ของนางเอกบอกกลับไปว่าให้ตั้งใจเรียนและเลิกเล่นกีฬาฟันดาบด้วย นางเอกเสียใจที่แม่ไม่เข้าใจว่าเธอเนี่ยอยากเป็นนักกีฬาฟันดาบที่ติดทีมชาติมากแค่ไหน เธอทั้งโวยวายและหัวเสียกับแม่หนักมาก ระหว่างที่นางเอกกำลังจะเดินออกจากบ้าน หนังสือพิมพ์ก็ลอยมาฟาดกับรูปปั้นหน้าบ้านจนเสียหาย นางเอกเห็นก็โมโหและเตรียมจะเอาเรื่องคนต้นเหตุ เหมือนต้องการจะหาที่ระบายอารมณ์ ไม่นานนะคะ มือโยนหนังสือพิมพ์ก็เดินมาตามเสียงโวยวายของนางเอก นางเอกเลยรู้ว่าเป็นคนส่งหนังสือพิมพ์ และคนส่งหนังสือพิมพ์นั่นก็คือแพ็กอีจิน พระเอกของเรานั่นเองค่ะ เมื่อนางเอกเจอคนที่ทำให้รูปปั้นเสียหายก็ได้แต่ต่อว่า พระเอกบอกว่าจะชดใช้ให้ นางเอกบอกว่าไม่ได้จะให้ชดใช้ แค่อยากจะระบายอารมณ์ก็เท่านั้น แล้วก็เดินออกจากบ้านไปทิ้งให้พระเอกยืนงงกับเด็กผู้หญิงคนนี้ พระเอกของเรานะคะเพิ่งมาเช่าห้องเล็กๆแถวๆบ้านนางเอก หลังจากที่ครอบครัวแยกไปคนละทิศคนละทางเพราะล้มละลายจากวิกฤต IMF พระเอกเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ส่งหนังสือพิมพ์ นอกจากงานนี้แล้วเขายังทำงานร้านเช่าหนังสือการ์ตูนที่นางเอกเป็นสมาชิกอยู่เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง และส่งเสียน้องชายที่กำลังเรียนอยู่ พระเอกพยายามหางานประจำทำแต่ไม่มีที่ไหนรับเขา ด้านนางเอกระหว่างที่อยู่โรงเรียน เธอก็คิดได้ว่าถ้าเธอทำเรื่องร้ายแรงในโรงเรียน เธอก็จะถูกย้ายโรงเรียน และจะได้ย้ายไปอยู่โรงเรียนเดียวกับโกยูริม และเธอก็จะได้เป็นนักกีฬาฟันดาบต่อไป นางเอกคิดหาวิธีก่อเรื่องมากมาย ทั้งพยายามหาเรื่องเพื่อที่จะทะเลาะวิวาท พยายามเข้าไปอยู่ในแก๊งนักเรียนยกพวกหาเรื่องกัน แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายนางเอกเลยไปเที่ยวสถานบันเทิงตอนกลางคืน หวังว่าจะให้ตำรวจมาจับ แล้วตัวเองก็จะได้ย้ายโรงเรียน ระหว่างที่อยู่ในผับนะคะ นางเอกก็เจอกับพระเอก พระเอกเนี่ยลากนางเอกออกมาจากที่นั่น และพูดดึงสตินางเอกว่าวิธีที่นางเอกทำอยู่ตอนนี้มันผิด ความจริงแล้วพระเอกนะคะเข้าใจสถานการณ์ของนางเอกทุกอย่าง เป็นเพราะวันที่นางเอกทะเลาะกับแม่เนี่ย พระเอกได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ขณะเดียวกันพระเอกก็เล่าให้นางเอกฟังว่าบ้านของเขาเนี่ยล้มละลายและครอบครัวพัง เช้าวันต่อมานะคะ นางเอกรวบรวมความกล้าตัดสินใจขอร้องแม่อีกครั้ง แต่แม่ของเธอจับได้ว่าเมื่อคืนนางเอกไปที่สถานบันเทิงมา และรู้ว่านางเอกทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าอยากย้ายโรงเรียน นั่นเลยทำให้นางเอกกับแม่ทะเลาะกันใหญ่โตอีกครั้ง แม่นางเอกฉีกหนังสือการ์ตูนของนางเอกทำให้เธอนะคะเสียใจหนักมาก นางเอกหมดหนทางนะคะ เลยไปขอให้โค้ชชมรมฟันดาบของโรงเรียนโกยูริมรับเธอเป็นศิษย์ ในตอนแรกโค้ชไม่รับคำขอของนางเอก แต่สุดท้ายเธอก็รับนางเอกเป็นศิษย์ ในคืนวันนั้นระหว่างที่นางเอกกำลังจะเดินกลับบ้าน แม่ของนางเอกก็ขับรถมาเจอและบอกกับนางเอกว่าจะซื้อชุดนักเรียนโรงเรียนใหม่ให้ นางเอกเลยรู้ว่าในที่สุดแม่ก็ยอมให้เธอย้ายโรงเรียนจนได้ เช้าวันแรกของการไปโรงเรียนใหม่ พระเอกก็ปั่นจักรยานมาส่งหนังสือพิมพ์ที่บ้านของนางเอก นางเอกเห็นว่ามีหนังสือพิมพ์ถูกโยนเข้ามา จึงรู้ว่าเป็นพระเอก นางเอกนะคะรีบวิ่งออกไปหน้าบ้านแล้วมองหาพระเอกแต่ไม่เห็น เธอได้แต่ยิ้มดีใจและตะโกนบอกพระเอกว่าเธอได้ย้ายโรงเรียนแล้ว ตอนนี้เธอมีความสุขมาก พระเอกแอบหยุดรถถัดไปจากบ้านของนางเอกนิดหน่อย เขาเอาแต่ยิ้มและยินดีกับนางเอก เมื่อนางเอกย้ายมาอยู่โรงเรียนใหม่ เธอก็ได้เข้าชมรมฟันดาบ ได้อยู่ชมรมเดียวกับโกยูริม ได้เรียนห้องเดียวกันกับโกยูริม นางเอกหวังว่าเธอเนี่ยจะสนิทกับโกยูริม แต่ความเป็นจริงมันตรงกันข้าม เพราะโกยูริมดูจะไม่ชอบหน้านางเอก ไม่ถูกชะตากับนางเอกเอามากๆ นางเอกพยายามปรับความเข้าใจและเข้าหาโกยูริม แต่ดูเหมือนจะยิ่งแย่ จากตอนแรกที่นางเอกชื่นชอบและนับถือในตัวโกยูริมมากๆ มาตอนนี้นางเอกเลยออกไปทางไม่ชอบหน้า และผิดหวังในตัวของคนที่ตัวเองเนี่ยเคยยกให้เป็นแบบอย่าง เรื่องนี้ความฝันของนางเอกก็คือการเป็นนักกีฬาฟันดาบ มันก็ต้องมีฉากแข่งฟันดาบใช่ไหมคะทุกคน ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่นางเอกต้องแข่งกับโกยูริมในฐานะสมาชิกคนใหม่ของชมรมกับเจ้าของเหรียญทอง เมื่อเริ่มแข่งคะแนนของทั้งคู่ก็สูสีกัน การแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกและลุ้นมาก สุดท้ายนางเอกก็พลิกมาชนะโกยูริมได้สำเร็จ โกยูริมเนี่ยนึกย้อนไปในตอนเด็กที่เธอแข่งฟันดาบ เธอแพ้ให้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนั้นนะคะก็คือนางเอกนั่นเองค่ะ สาเหตุหลักๆที่โกยูริมไม่ชอบนางเอกก็เพราะแบบนี้นี่เองค่ะทุกคน ด้านพระนางนะคะ ทั้งคู่เนี่ยสนิทกันอย่างรวดเร็ว เพราะพระเอกเนี่ยรับรู้ปัญหาของนางเอก และนางเอกก็เลือกที่จะเล่าและร้องไห้ระบายมันออกมา ไม่เลือกที่จะเก็บปัญหาไว้กับตัวเอง ส่วนนางเอกก็บังเอิญไปเจอพระเอกในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างฉากที่พนักงานเก่าของพ่อพระเอกเนี่ยมาทวงเงินพระเอก และต่อว่าทำให้พระเอกได้แต่โทษตัวเอง พอนางเอกบังเอิญมาเจอนะ เธอเลือกที่จะไม่ถามอะไรมากมาย แต่กลับชวนให้ทำอะไรไร้สาระบ้าง เล่นสนุกสนุกเป็นเหมือนเด็กๆบ้าง และสุดท้ายก็คือบอกให้พระเอกเนี่ยมีความสุขไปเถอะ มีความสุขตอนเฉพาะอยู่กับเธอก็ได้ ต้องบอกว่าแต่ละฉากที่พระนางอยู่ด้วยกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ feel good แล้วก็เยียวยาใจคนดูได้มากๆค่ะ หลายๆเหตุการณ์ทำให้พระเอกปลดล็อกการเก็บปัญหาไว้กับตัวเองคนเดียว เฉพาะกับนางเอกเท่านั้น นางเอกเลยเป็นเหมือน safe zone ของพระเอกไปแล้ว หลังจากที่นางเอกฝึกซ้อมที่ชมรมฟันดาบอย่างหนัก ยุคสมัยก็เปลี่ยนชีวิตและความฝันของเธออีกครั้ง นางเอกผ่านเข้ารอบคัดตัวทีมชาติ จากนี้ความฝันของนางเอกจะไปได้ไกลแค่ไหน และการที่ลูกสาวนางเอกในยุคปัจจุบันทิ้งปมที่ดูแล้วอยากจะขยี้หัวตัวเอง และกลัวใจคนเขียนบท แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องดูต่อไปว่าที่สุดแล้วพระนางจะตกหลุมรักกันยังไง และจะลงเอยกันไหม ก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกอีกแล้วว่าห้ามพลาดเลยค่ะทุกคน เพราะเป็นอะไรที่ feel good และเยียวยาจิตใจคนดูได้ดีมากๆ ใครที่เหนื่อยๆท้อๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าได้ดูเรื่องนี้ก็จะได้รับพลังบวกไปสู้ชีวิตกันต่อ แถมยังได้ดูโมเมนต์ของเด็กยุค 90 ปลายๆที่หาได้ยากจากสมัยนี้ อย่างเช่นการเข้าร้านเช่าหนังสือการ์ตูน การรอหนังสือการ์ตูนเล่มโปรดออกใหม่ ส่วนตัวคิดว่านี่เป็นอีกสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่หาซีรีส์แนว feel good แบบนี้ก็ตามไปดูเรื่อง 2521 กันได้นะคะ ก่อนไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ ถ้าชอบสปอยลุ้นๆฟินๆแบบนี้ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ